ขอบคุณผู้สนับสนุนครับ ครับผม พี่กิ๊กครับผมที่เพื่อสะพานมานี่ครับลูกพี่ขอบคุณนะครับผมเสียแขกผมก็เป็นตัวแทนนะครับลูกพี่เสียแขกก็ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์มาให้นะครับผมขอบคุณผู้สนับสนุนครับ ครับผม พี่กิ๊กครับผมที่เพื่อสะพานใหม่เสียต้อยเข้ามาเสียนนท์เสียแสงครับ สนับสนุนค่ายมวยพีเคครับสปอนเซอร์ครับผม คนบักไดตัวเตี้ยน้องลาเตี้ยนั่งลงบักอัน บักนาเทามานั่งกลางพี่ บอกมึงเนี่ยมึงเนี่ยเออบักลานั่งกลางเออผู้หญิงผู้หญิงก็มามาไหมลูก ผู้ใดนาเทาๆนั่งลง อันนี้ไม่ได้บูลลี่จูจี้เด้มานี่มือมานี่มาอยู่กลางให้เมื่อยิงยืนด้วยเออเลี้ยงแขวมาเลี้ยงแขวมาก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่กิ๊กนะครับสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เพื่อสะพานบุญนะครับแล้วก็เสียตอยคอกม้าแล้วก็เสียนนท์เสียแสงนะครับขอไม่ใกล้ขอไม่ใกล้แล้วคนไหนอยากร่วมสปอนเซอร์นะครับ คนไหนอยากร่วมเป็นสปอนเซอร์ค่ายมวย พี เค นะครับมาได้นะครับหรือว่าใครต้องการอยากมาสนับสนุนค่ายมวย พี เค เต็มที่แล้วอยากเอานักมวยคนไหนนะครับนักมวยคนไหนเป็นสีเสื้อ ได้หมดนะครับผมที่ค่ายมวย พี เค แล้วคนไหนต้องการมาบำรุงนักค่ายมวย พี เค มาได้นะครับมาสนับสนุนได้ทุกสิ้นเดือนนะครับค่ายมวย พี เค พี่น้องทุกคนก็ขอบคุณไม่ว่าจะเป็นพี่กิ๊กนะครับเสียตอยโคกม้านะครับแล้วก็เพื่อ พี่คนนะครับพี่สาวนะครับที่เพื่อสะพานบุญแล้วก็เสียนนท์เสียแสงนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับทีมงานค่ายพีเคก็จะทำผลงานให้ออกมาดีใช่ไหมเมืองไทยบอกแน่หวย บอกปากบัวเว้ยนะครับก็ขอให้นักมวยค่ายมวยพีเคสู้ๆนะครับผมขอบคุณทุกคนครับหนึ่งสองสามเย้ ถ่ายรูปไปแล้วบาทเดียว นี่ครับลูกพี่ขอบคุณนะครับผมเสียแขกผมก็เป็นตัวแทนนะครับลูกพี่เสียแขกก็ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์มาให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสียนุชเสียแสงนะครับแล้วก็พี่กิ๊กนะครับจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็พี่เพื่อสะพานบุญแล้วก็เสียตอยคอกม้านะครับที่มาสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ค่ายมวยพีเคนะครับขอบคุณคนใดต้องการจะเป็นสปอนเซอร์ค่ายมวยพีเคนะครับพวกนมแบรนด์นี่มาได้นะครับผมนะครับสำหรับค่ายมวยพีเคก็ขอบคุณครับผมหนึ่งสองสามเย้